สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาจ้า ได้อาหารแล้วเนาะ ที่แฟนทำ ที่ยายกบบอกว่าเราทำเองเนาะพี่น้อง ยายกบก็จะลองชิม อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตชิม หอมหอม ยายกบนั่งดูเราทำเนาะ เราทำเอง เพราะว่า <laughs> เราสิเบื่อยายกบทำกับข้าวแต่เดิมๆ ให้เรา เราเบื่อเนาะ ใส่มันฝรั่ง ใส่ปีกไก่ ปกติถ้ามีน่องไก่ เราก็สิใส่น่องไก่ พอดีมีแต่ปีกไก่เนาะในตู้เย็น ก็เลยเอาออกมาทำ หอมพี่น้อง มันฝรั่ง ใส่มันฝรั่ง ใส่แครอท ใส่ปีกไก่ เราก็ทำนานนาน กับข้าวเราเป็นชั่วโมงเพื่อนๆ จ้า เป็นชั่วโมงก็บ่แล้ว มาจ้า มาชิม แซ่บพี่น้องจ้า แซ่บ แซ่บ ร้อนเนาะ <laughs> ตักออกมาใหม่ๆ ร้อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ ยายกบ คันมันบ่ร้อนก็จิตักได้กินง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายกบจิถ่ายให้เห็น เมื่อกี้เอากล่องลง แซ่บพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันร้อนเนาะ <laughs> เดี๋ยววันหลังจิลองแกล้งแบบทำกับข้าวบ่แซ่บบ่แซ่บให้ลาวทำให้กินก่อนนะพี่น้องจ๋า <laughs> หอม หอมอร่อยพี่น้อง แล้วว่าใส่หมูก็ได้ ใส่น่องไก่ ใส่อะไรก็ได้พี่น้อง ใส่เนื้อวัวเนื้ออะไรก็ได้เนาะ เป่าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจิลวกปากเนาะ อันในมันฝรั่งมันร้อนแม้ เวลากัดเข้าไปแล้วมันร้อนพี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง เก็บกระดูก แทะกระดูกออก มันปีกไก่เนาะ มันแบบเนื้อบ่ค่อยหลายเนาะ ต้องน่องไก่เนาะพี่น้องเนาะ น่องไก่หรือว่าเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ก็จะบ่ต้องมาได้เอากระดูกออกเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ ยายกบบอกว่าแซ่บแซ่บ ชื่อภาษาบ้านเรา อาหารบ้านเรา จอห์น อันนี้ name อะไร What name food, this food? รากูพะนะ พี่น้องจ๋า ชื่ออาหารรากูพะนะ อาหารรัสเซียเนาะ แซ่บพี่น้อง ลาวก็บ่เคยทำให้ยายกบกินเนาะ ทำแต่แนวอื่น แต่ว่าอันนี้ลาวบ่ทันได้เคยทำจักทีเนาะ เป็นมันๆ เป็นมันๆ หอมๆ พี่น้องจ๋า มันๆ หอมๆ เพราะว่าปกติยายกบทำให้ลาวก็จิใส่แต่ จิทำบดมันฝรั่งแน่ พวกสปาเกตตีแน่ นู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลาวก็กินกับข้าวคือยายกบแน่นิดๆ หน่อยๆ เนาะ แซ่บ มันร้อนอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ทำอันตักออกมาแต่บ่ร้อนค่ะก็บ่ได้เป่าก็จะกินเอากินเอาเนาะพี่น้องทำคลิปยาวให้ดูเด้อพี่น้องเด้อนี่ทำคลิปยาวกิน กินอาหาร <laughs> ต่างประเทศ <laughs> ยายกบก็ตักออกมาสองปีก มันเป็นปีกไก่ใหญ่ปีกไก่ที่มันเต็มเด้อพี่น้องมันก็เลยมีเนื้อหลายเนาะบ่แม่นปีกบ่แม่นปีกบนปีกล่างมันร่วมกันทั้งสองปีกพี่น้อง เลียก่อน ติดมือเนาะพี่น้อง มือเจ้าของดอกเลียโลดเนาะ <laughs> ร้อนอยู่พี่น้องร้อนอยู่ อิ่มอร่อยแล้วมัน เนาะพี่น้องเนาะทำแซ่บอันกับบ่ทำสู่กันกินรอให้แต่กันทำให้กิน